บทที่สิบหกและบทที่สิบเจ็ด บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานะวาคะเมยะ นิปปัตติตังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อัปปันตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตถะตถะวิปัสสติ อสังหีรัง อสังกุปปังตังวิทามะพนุปรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลน ในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเส เนนะมัจจุนา เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภันเทกะรัตโตติสันโต อาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิ ชรังอนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิงอนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะ ธัมมัมหิ มรณังอนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมาเน เปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้น เป็นต่างๆ คือว่า จักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโล กัมมัสสะกัมหิ กัมมะทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสะทายาทา ภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ คลิปถัดไปบทที่สิบแปด